Yeah, what's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys. Yeah และนี่ก็คือ episode นะครับผมเจ้า Rex จาก Toy Story นั่นเอง เดินทางกันมาหลาย EP แล้วนะครับ กับ Collection Disney Pixar ที่ Ten Cave ก็ถึงคิวของเจ้า Rex แล้วนะครับ หลายๆ คนเห็นมันตั้งอยู่ข้างหลังนี่มาตั้งนานแล้วตั้งแต่แรกแล้วนะ ก็ได้มันมานะแรก ๆ เลย เพราะว่ามันเป็น character หลักใน Toy Story ออกมาให้เราเห็นกันตั้งแต่ Toy Story ภาคแรกนะ 2 3 4 มาครบทุกภาค แล้วก็ยังมี Toy Story Short Films นะ เป็นหนังสั้นที่มีภาคหนึ่งชอบมาก ๆ ก็คืออะไรนะ The Time Forgot That Time Forgot อะ Toy Story ที่ไปเจอกับพวกแก๊งแบบไดโนเสาร์แล้ว Rex มันก็ได้แบบใส่ชุดใส่แขนอะไรอันนั้นก็เท่สนุกเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องสั้น short อีกอันหนึ่งนะ Party Saurus Rex อันนี้เจ้า Rex เป็นพระเอกเลยเรื่องสั้นเรื่องนี้นะ ไปเปิดปาร์ตี้ในจากุซี่ทับน้ำโอ้โหเพียบนะถ้าใครที่เก็บของเล่น Toy Story แล้วบอกว่าอยากได้ครบทุกชิ้นเจอไอ้ Toy Story Short Film ที่เป็น Rex Party นี่โอ้โหเพียบนะ เยอะมากๆ ไอ้ Time That Forgot Time อะไรนี่ก็เยอะอีกหลายตัวเลยนะครับ นอกจาก 4 ภาคหลักแล้วไอ้ Short Film นี่ก็มีคนสะสมเก็บเหมือนกันนะ ส่วนผมนี่ขอเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาตัวหลักๆ ให้ครบนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ ยากมากๆ เดี๋ยวหยิบมันมาดูเลยดีกว่าครับผมกับเจ้า Rex แวบนี่เลย Rex T-Rex Dinosaurus อันนี้คือของค่าย disney นะครับ จาก Disney Store มันจะมีตัว Signature เหมือนกันนะ Signature Collection แบบพวก Woody พวก Buzz พวกเนี้ยของ Thinkway อันนั้นจัดไม่ไหวครับ ราคาขึ้นไปเป็นหมื่นแล้ว โหดมาก ๆ นะ ไอตัวเนี้ย ก็เลยเจอตัวเนี้ยมาราคาเนี่ยจับต้องได้นะ จบมาน่าจะ 2,000 กว่าบาท 3,000 ไม่เกินนี้แหละ ลืมไปแล้วนะ ยังหาได้อยู่มันมีรุ่นที่เป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นกล่องสีฟ้าๆน้ำเงินมั้ง Disney Store นะ แต่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าเหมือนกันเป๊ะเลยแค่กล่องคนละเวอร์ชันออกมาคนละปีนะครับ กับเจ้า Rex ไฮไลท์ของมันก็คือนี่อย่างที่หน้ากล่องบอกเลยว่า Talking Rex Deluxe Figure ก็คือมันพูดได้ เสียงเหมือนในหนังนั่นเอง ขนาดของมันเนี่ยก็คือ 1 ต่อ 1 เท่าในหนังนะ Movie Accurate เหมือนกันนะครับสำหรับ Disney Store นะ เท่ากับ Thinkway เลย รู้สึกว่าจะอย่างนั้นนะ แต่ลูกเล่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะแตกต่างกันยังไง ถ้าใครมีของ Thinkway ดูรีวิวอันนี้แล้วลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่า Thinkway มันพิเศษกว่ายังไงราคามันถึงขึ้นไปขนาดนั้นนะเข้าใจว่ามัน limited มันหมดแล้วหายากนะ แต่อันนี้ยังพอจัดกันได้อยู่สำหรับเวอร์ชันจาก Disney Store กล่องก็ไม่มีอะไรมาก เปิดโชว์มาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรปิดกั้นเลยให้จับเล่นเจ้า Rex ได้กันแบบนี้เลยโหดมาก แต่อย่างที่เห็นเนี่ย หางมันอยู่อย่างเงี้ยมองเข้าไป หางมันไม่ได้ต่อไว้ มันแสดงว่ามันแยกร่างได้ ถ้ามันหางมันอยู่มันคงทะลุกล่องออกมานะ ข้างๆก็เป็นลายเขียวๆเหมือนลายผิวของเจ้าตัว Rex เนี่ยแหละ ทั้งสองด้านเลยแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับ ด้านใต้ไม่มีอะไรรายละเอียดเรื่องลิขสิทธิ์นู่นนั่นนี่นะ ส่วนด้านหลังก็จะบอกว่าเนี่ย Rex มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่บอก speak 11 phrases พูดได้ 11 ประโยค 11 คำ fully articulated in neck, jaw, shoulder, hips and tails จุดขยับสามารถขยับได้ที่คอ ปาก ไหล่ มันมีไหล่ด้วยเหรอวะ shoulders เอ้ย หมายถึงแขนนั่นแหละ เออ แต่มันบอกว่าเป็นไหล่ เออ ก็ไหล่อะนะ มันคงหมุนได้ เออ ไม่ใช่หมายถึงว่าแขนขยับ จุดขยับมันอยู่ที่นี่ เออเขาก็ถูกแล้วไปว่าเขาเออ hips and tails hips ก็คือเอว ช่วงเอว เจ้ามีเอวอีกแล้วเนี่ย ก็หมายถึงตรงขานั่นแหละ ต้นขาก็เรียกว่า hips แล้วก็ tails ก็คือหางนะครับ ขยับได้ 1 2 3 4 5 จุดด้วยกันสำหรับเจ้า Rex ตัวนี้ และเขาก็บอกว่า also available นะ Disney Store ก็มีทำ Woody Buzz Lightyear Jessie ออกมาที่เป็นซีรีส์เดียวกันกับเจ้า Rex อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยออกมาตอน Toy Story ภาคอะไรที่กล่องแค่บอกว่า Toy Story เฉยๆนะ หมายถึงภาคแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้บอกว่า 2 3 4 เพราะปกติแล้ว ถ้าเกิดเป็น 2 3 4 มันจะมีบอกนะที่กล่องนะ ถ้าเป็น Disney Store อันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันภาคแรกเลยก็ได้ ปี 1995 ของเล่นออกประมาณปี 2000 ต้นๆ หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วประวัติ History ยาวนานเหลือเกินนะครับสำหรับเรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย แกะยังไง ต้องแกะแล้วเก็บกล่องให้สวยๆด้วยเหมือนเดิม ไฮไลท์ของ Toy Story คือมันต้องเก็บกล่องโชว์ไว้แบบนี้ แล้วเวลามองมันจะรู้สึกดีใช่ไหมอ่ะ สกอตเทปนิดเดียว ค่อยๆกรีดนะครับ โอเค โอ้ด้านล่างนี่เขาบอกแล้วว่าใช้ถ่าน 2A 2 ก้อน ออกมาแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นตัดต่อก็จะต้องขึ้นแบบ SpongeBob a few moments later <laughs> โอ้นี่ครับค่อยๆออกมามันก็ได้แล้ว นี่ไง เราต้องการเปิดฐานตัวเนี้ย ที่มันรัดไอ้ cable tie เนี่ย แล้วก็หมุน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 มันออกมาแค่นี้เองนะครับ สภาพก็จะแบบสมบูรณ์ ถ้าเกิดใครอยาก repackaging กลับเข้าไป ก็มานั่งหมุนล็อกมันอย่างนี้ได้ fast forward โอ้ อันนี้ผูกมาแน่นมาก อันสุดท้าย ปุ๊ออกหมดแล้ว โหดมาก อ่ะ นี่ลองขยับขยับกัน ตืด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 โอ้โห รัดมาแบบตึงเปี้ย เอ้ย ไม่ออก ติดอะไรอ่ะ สุดท้าย มีอะไรอีกอันนึง อยู่ตรงนี้ ที่ตัว ที่หางข้างหลัง เฮ้ย มันล็อกอะไรไว้อยู่อ่ะ อันนี้ต้องเอา ลวดอันนี้ออกมาด้วย นี่ไง สุดท้าย แล้วใครจะไปเอาลวดออกมาได้ เล่น ร้อย ลวดเอาไว้อยู่ใน ตูด rex เลย <laughs> โอ้โห สุดยอด หางออกมาแล้วง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะลอง พับกล่องเก็บเข้าไปก่อน แต่ข้างในกล่องเนี่ยแอบชอบมี detail ตรงนี้เป็นเหมือนแบบเมืองเล็กๆ เป็นธนาคารเหมือนที่แบบว่าแอนดี้ สร้างฉากไว้เล่นที่บ้าน ก็น่ารักดีลายในกล่องนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจัดการทีหลังแล้วกัน รีวิวอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะ เอาไอ้นี่ออกก่อน จากตูตเล็กซ์ <laughs> ออกแล้วครับ <laughs> โหดร้ายมากอันนี้ อ่ะ มา ประกอบหางมันก่อนเลยแล้วกันง่ายๆ นี่เลยเสียบเข้าไปมันมีตัวล็อก หมุนอยู่ง่ายๆแค่นี้บิดล็อกแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่เลย Rex มันต้องใช้หางอ่ะช่วยให้มันตั้งได้ ถ้าไม่มีหางมันจะล้ม หางขยับได้ที่บอก ตอนนี้มันล็อกไปแน่นแล้ว ถ้าเราหมุนมาอย่างเงี้ยมันก็หลวมสิ ต้องบิดอย่างเงี้ยมันก็ขยับได้ประมาณเนี้ยแค่เนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนขยับไม่ได้มากกว่านะ อย่าบอกว่าหางขยับได้อันนี้ แอบไม่ใช่ มันจะมีที่หลังมีปุ่มกด อ้าวใส่ถ่านมาให้แล้วเหรอ เออใช่ disney ชอบใส่ถ่านมาให้ อ่ะเดี๋ยวค่อยดูว่ามันพูดอะไรได้บ้าง ขยับขาที่บอกว่า hips ที่เอวนะ ก็ขยับเดินหน้าอย่างนี้ได้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ตั้งขึ้นสุด ยืน อ่ะก็ได้อยู่อย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ มีแค่ ยืนแบบเตี้ยกับสูง ถ้า อย่างนี้ก็จะประหลาดประหลาดหน่อย ทำให้เหมือนมันวิ่ง อะไรประมาณนี้ขาก็ขยับได้โอเค แล้วก็เนี่ยที่บอกว่า shoulder แขน อันนี้ดี แขนคือเรายกข้างหนึ่งมันยกขึ้นสองข้าง แล้วปากขยับตามอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอยู่ ส่วนหัว หมุนได้แต่ไม่360นะซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะแล้วก็แขน คราวนี้กดปุ๊บเนี่ยฐานใส่ข้างใต้นี้ลำโพงอยู่ข้างใต้นี้
This place is so nice.
ปากมันขยับใช่ไหม
Hi there, I'm Rex. I'm a predator. No, really, I am.
โอเคเจ๋งเมื่อกี้แอบคิดอยู่ว่ามันปากมันจะขยับไหมกดแล้วก็คือมือมันยกปากมันขยับแล้วมันก็เหมือนมัน พูด
If you pretend you're a dinosaur too, then we can be dinosaurs together. Roar!
เสียงก็คือเสียงคนที่พากย์ Rex นี่แหละใครนะจำไม่ได้แล้วคนที่พากย์เป็น Rex
I'm going for fearsome, but I just don't feel it.
แต่เสียงลำโพงก็ไม่ได้ดังมากนะครับผมระดับหนึ่ง
Did I frighten you? Were you scared? Tell me honestly. Oh, great. Now I have guilt. Ah, we're doomed. Roar! Roar! What do you think? Better than last time? I'm so glad you're my friend. Really. Do you think my feet are too big? I mean, look at them. Isn't it great here? This place is so nice. Hi there, I'm Rex.
Hi there, I'm Rex ก็อย่าง 11 คำนี่แหละ อย่างที่เขาบอก 11 ประโยคนะ ส่วนการลงสีมา ก็ไม่ได้ถึงกับว้าวนะ มีการเล่นเฉดแบบเขียวอ่อนๆอยู่ด้านหลัง แล้วก็เขียวเข้มขึ้นมาตรงตัว แล้วก็ใต้ท้องทำเป็นสีขาวๆนะพ่นแบบฝุ่นๆ ไม่ได้คมชัดมาก นะ ที่ปากฟันก็แบบมีถลอกมาด้วยนะครับผม สีขาว ลูกกระตงลูกกระตามา แต่ก็อารมณ์อ่ะมันก็คล้ายๆในหนังอยู่นะ ก็ ใช้ได้เลย ส่วนขนาดเดี๋ยวให้ดูกันครับ ส่วนสูงเจ้า Rex นี้จากเท้านะยืนแบบขาสุดสูงสุดเลย ถึงที่หัว 34.5 เซน 35 เซน หางยาวมาถึงข้างหน้านี้ก็ประมาณ โอ้ 50 เซนเลยนะ 50 เซนติเมตรเลยนี่ นะเกือบ 50อะโดยประมาณตรง 46 47 เซนนะก็ประมาณนี้เลยขนาดนะครับเผื่อใครจัดแล้วอยากเอาไปโชว์หาที่วางนะก็สบายสบายนะครับตัวใหญ่ดีสะใจดี เล่นก็สนุก
I'm a predator. No, really, I am.
ให้ฟังเสียงชัดๆ
If you pretend you're a dinosaur too, then we can be dinosaurs together. Roar!
คือถ้ามันแบบพูด แล้วปากมันขยับเรื่อยๆมันจะเหมือนกับปะ
I'm going for fearsome, but I just don't feel it. Did I frighten you? Were you scared? Tell me honestly. Oh, great. Now I have guilt.
ต้องฝึกฟังพูดแล้วกดให้ได้มันก็จะขยับได้อยู่นะเพราะว่าเรากดตอนที่มันพูดได้
Ah, we're doomed!
ถ้ามันหัวมันหมุนด้วยมันก็จะยิ่งว้าวใหญ่เลยเหรอดูสิ
Roar! Roar! What do you think? Better than last time? I'm so glad you're my friend. Really? Do you think my feet are too big? I mean, look at them. Isn't it great here? This place is so nice.
ลองเอา Buzz Lightyear มาเทียบให้ดูครับผมนี่เลย1ต่อ1กับ1ต่อ1อัน นี้ Thinkware
I am Buzz Lightyear, Space Ranger.
Hi there. I'm Rex.
Booyah! Who's there? Initiating full perimeter sensor scan of Sector 1. The enemy has fled. We must follow him. Let's go!
I'm a predator. No, really, I am.
Buzz Lightyear
I am Buzz Lightyear, Universe Protection Unit.
If you pretend you're a dinosaur too, then we can be dinosaurs together.
I've been equipped with the latest in multi-purpose utility belt.
Roar!
<laughs> บัสขี่เล็กได้นี่ ในหนังมีใช่ไหมซีนนี้
All right, Ranger. It's a code 546. Let's move!
ก็ประมาณนี้เลยนะเวลามันอยู่ด้วยกันมันเห็นแล้วมันก็ยิ้มเนี่ยเล่นแล้วมันก็กลายเป็นเด็กอีกครั้ง
I'm Buzz Lightyear.
หนึ่ง
I'm always sure.
โอ้ยเงียบก่อนบัสอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอรีวิวแกะครบทุกกล่องแน่นอนเดี๋ยวได้เห็นกันเอามาเรียงกันครบๆแน่นอนครับทุกคนเอาละครับผมก็ได้ดูเจ้า Rex กันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ EP นี้นะครับคราวหน้าอยากดูตัวอะไรต่อไปทิ้งคอมเมนต์กันไว้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับ 10 Cave House of Toys ไปละ Peace to infinity and beyond yeah.